วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคใต้ นางนาถน้อยแก้วมีจีน รองผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคใต้ แถลงข่าวภาพรวมภาวะเศรษฐกิจและการเงินภาคใต้ ไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจและการเงินไตรมาส สาม
ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ สำหรับอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของประเทศนะคะก็เพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อนค่ะตามราคาพลังงานและก็อาหารสดนะคะส่วนอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานก็ลดลงนะคะจากราคาอาหารสำเร็จรูปนะคะแล้วก็สินค้าประเภทพวกของใช้ส่วนตัวค่ะ ทีนี้ถ้ามาดู เศรษฐกิจภาคใต้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกับของประเทศค่ะคือขยายตัวได้ใกล้เคียงกับไตรมาสก่อนนะคะแต่อาจจะมีจุดต่างกันบ้างนะคะ ตัวขับเคลื่อนที่สำคัญของเศรษฐกิจยังคงเปราะบางนะคะเราเห็นปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ยังอยู่ในระดับสูงนะคะ ส่วนการผลิตและการก็กลับมา ขยายตัวดีเท่ากับก่อนโควิดแล้วนะคะมีมีแค่ นักท่องเที่ยวจีนยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ ค่ะส่วนชาวไทยนะคะนักท่องเที่ยวชาวไทยเองเราก็เห็นเพิ่ม ดีเป็นพิเศษนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็ภาครัฐเองภาคเอกชนเองก็มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวต่อเนื่องนะคะทำให้อัตราการเข้าพักของภาคใต้โดยเฉลี่ยเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะในแง่ของ การฟื้นตัวของรายได้การท่องเที่ยวโดยเฉพาะ นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยฟื้นตัวได้ดีแต่ว่าอาจจะมีความแตกต่างกันในเชิงพื้นที่นะคะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยรายได้เนี่ยก็จะปรับเพิ่มขึ้นกระจุกตัวอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเป็นหลักนะคะในขณะที่การใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวไทยเองเนี่ยยังฟื้นตัวได้ในอัตราต่ำนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นในภาพเดียวกับการอุปโภคบริโภคที่บอกไปข้างต้นว่ายังมีปัจจัยกดดันจากกำลังซื้อนะคะ ค่ะสำหรับภาคอุตสาหกรรมที่ขยายตัวเล็กน้อยนะคะในไตรมาสนี้ถ้าเทียบกับไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะคะ โดยเฉพาะอย่างที่บอกข้างต้นโต๊ะปาล์มน้ำมันและก็อาหารทะเลกระป๋องนะคะที่ผลิตได้เพิ่มขึ้นตามการความสามารถในการส่งออกที่เพิ่มขึ้นแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีถุงมือยางนะคะไม้ยางแปรรูปนะคะที่ขยายตัวดีตามคำสั่งซื้อของคู่ค้าหลักนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะเรายังกังวลอยู่เล็กน้อยค่ะในเรื่องของยางพาราแปรรูปเพราะว่าจริงๆณตอนนี้เรายังเห็นคำสั่งซื้อหรือว่าดีมานด์จากจีนเนี่ยยังอ่อนแออยู่นะคะเพียงแต่ว่าอาจจะยังมีการนำเข้าเพื่อเติมสต็อกอยู่บ้างนะคะช่วงนี้อันนี้ก็ต้องจับตาดูต่อไปนะคะว่าว่าการส่งออกยางแล้วก็ผลิตยางแปรรูปของเราจะจะเป็นยังไงในระยะข้างหน้านะคะ ลงทุนเพื่อก่อสร้างที่อยู่อาศัยก็ชะลอลงนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นไปตามภาวะอสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็เรายังเห็นสินเชื่อที่อยู่อาศัยปล่อยใหม่สำหรับผู้ซื้อเนี่ยก็หดตัวในหลาย ๆ พื้นที่เลยทีเดียวนะคะ ขณะเดียวกันการขออนุญาตเพื่อก่อสร้างที่อยู่อาศัยก็ลดลงนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เรายังมีความหวังกันอยู่บ้างนะคะ ในแง่ของการลงทุนหมวดที่ดินและสิ่งปลูกสร้างซึ่งถือว่าเป็นงบลงทุนตัวใหญ่เนี่ยค่ะแม้ว่าจะยังคงหดตัวแต่เราก็เห็นการเบิกจ่ายที่ค่อยทยอยออกมา สู่สู่ระบบนะคะ แล้วก็แม้ว่าช่วงแรกจะเป็นโครงการขยายตัวดีค่ะ อย่างไรก็ตามในการอุปโภคบริโภคภาคเอกชนเนี่ย เรายังเห็นหดตัวเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่ากำลังซื้อโดยรวมของคนเนี่ยยังคงเปราะบางจากภาระหนี้ครัวเรือนที่ยังอยู่ในระดับสูงนะคะ แล้วก็เราเห็นการลงทุนภาคเอกชนที่ปรับลดลงนะคะ ส่วนเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นตามราคาพลังงานเป็นสำคัญนะคะ เนื่องจากการทยอยลดมาตรการช่วยเหลือค่าครองชีพของภาครัฐค่ะ ส่วนเงินฝากเนี่ยขยายตัวดีจากเงินฝากประจำนะคะ สินเชื่อขยายตัวเล็กน้อยนะคะ จากสินเชื่ออุปโภคบริโภคที่ขยายตัวนะคะ ส่วนสินเชื่อธุรกิจในภาพรวมเนี่ยก็หดตัวน้อยลงค่ะ ไม่ได้ว่าปรับตัวขึ้นนะคะ ค่ะ มาดูนะคะว่ามีกำลังในความสามารถที่จะชำระหนี้มากน้อยขนาดไหน สามารถสร้างรายได้เพื่อมาชำระหนี้ได้หรือเปล่า ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ หนี้หนี้ที่ก่อเนี่ยไม่ได้มีความเปราะบางเหมือนปกติในอนาคตก็คิดว่ายังคงไปได้ตามแผน
แล้วส่วนหนี้ครัวเรือนนะคะที่เพดานตอนนี้คือแบบมันอยู่สูงมาก
ใช่ค่ะ ตอนนี้สัดส่วนหนี้ครัวเรือนของ ประเทศนะคะต่อ จี ดี พี ก็อย่างที่แสดงตัวเลขให้เห็นก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่เราก็คิดหวังไว้ว่านะคะว่าถ้าตัวรายได้นะคะหรือว่าตัว จี ดี พี หรือแม้กระทั่ง จี อาร์ พี เพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็คงจะเป็น ทำให้สัดส่วนเนี่ยค่อยๆลดลงนะคะตามเศรษฐกิจที่โตขึ้น